สีสันลูกค้าเน้นเป็นโทนเทาโมเดิร์นสีขายดี สียอดฮิตในยุคนี้อีกหนึ่งกลุ่มสินค้าที่เรามีฉากกั้นห้องนั่นเองครับนี่เปิดกลางพับเก็บอย่างนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊ก PS Decor ฮะ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ที่จะพามารีวิวผลงานผ้าม่านสวยๆ อีกหนึ่งหลังครับ แต่ก่อนจะพาไปรีวิว ฝากสักนิดกดติดตามกด Subscribe อีกเช่นเคย จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆของเรานะครับ เพราะเราไม่ได้มีแค่งานผ้าม่าน เรายังมีงานมุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกรองแสงงานต่อเติมครัวกันศาสตร์งาน บิ้วอินโอหลากหลายมากมายเลยที่เราทำคลิปไว้ให้ติดตามกันเยอะแยะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปรีวิวเจาะๆบ้านเดี่ยวหลังนี้ครับ ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านรุ่งอรุณเพลสบางกรวยนนทบุรีนะฮะจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่หลายปีน่าจะ10 ปีบวกๆแต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ถูก renovate ทาสีแต่งเติมชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ให้ดูสวยดูใหม่ดู modern ขึ้น และผ้าม่านของเราก็เป็นตัวช่วยเติมเต็มนะฮะบ้านหลังนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับโอเคคอนเซปต์ของผ้าม่านสีสันลูกค้าเน้นเป็นโทนเทาโมเดิร์นสีขายดี สียอดฮิตในยุคนี้แต่งบ้านง่ายๆ สีเทาจับ match ได้หมดนะฮะ texture แบบเรียบๆแต่เสน่ห์ของเขาคือเป็นสีเทาที่เนื้อแน่นแล้วมีความเหลือบนิดๆไม่ถึงขั้นเงามาก แล้วก็ไม่ใช่เนื้อหยาบด้าน เป็นเนื้อแบบกึ่งเงาเหลือบๆนะครับมากับคอนเซปต์ผ้าม่านสวยๆลอนล็อกผ้าเทป ตัวยอดฮิต signature ของ PS เรานะฮะทั้งผ้าทึบและผ้าโปร่งเป็นม่าน2ชั้นเลยลอนล็อกผ้าเทปนี่เสน่ห์ของเขาถ้าใครเคยติดตามหลายๆ EP ลอนล็อกผ้าเทปเราทำคลิปเยอะมากในช่วง 2-3 ปีหลังนะฮะลอนเขาจะมีความเท่าเท่าสม่ำเสมอกันผ้าม่านเรามีแพ็กเกจจัดไว้สำหรับทาวน์โฮมไปจนถึงบ้านเดี่ยวเลือกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นม่านจีบม่านลอนล็อกตะขอแต่ลอนผ้าเทปเนี่ยเพิ่มส่วนต่างไม่เยอะนะครับได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับลอนเรียงเท่าเท่ากันมาพร้อมกับคู่รวบม่านสวยๆที่ในเซ็ตแพ็กเกจเรามีแถมให้ 3-5 คู่แล้วแต่แพ็กเกจเลยตรงนี้เป็นโซนรับแขกที่ลูกค้าจัดเต็มที่โป่งไว้ระยะการติดตั้งฝ้าถึงพื้นสวยๆลอยจากพื้นมาตรฐานประมาณ 1-2 เซนเท่านั้นเองนะครับไม่ละพื้นเกินไปและนอกจากงานผ้าม่านแล้วไม่พูดไม่ได้เรามีงานติดตั้งมุ้งลวดให้กับลูกค้าบ้านหลังนี้ด้วยแต่ลูกค้าไม่ได้ติดทั้งหลังรีวิวชุดนี้เน้นๆละกันก็คือชุดประตูหน้าบ้านกับ มุ้งลวดจีบนะฮะย้ำกันอีกสักนิดนึงจริงๆหลายๆท่านก็รู้แล้วล่ะว่าเรามีงานมุ้งลวดนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งบานเลื่อนมุ้งบานเปิดปิดสวิงแต่พระเอกเราก็คือเจ้ามุ้งลวดจีบนี่แหละครับเราใช้เฟรมอลูมิเนียมหนาถึง 1.2 มิลหนาสุดในตลาดนะครับและใช้มุ้งแผ่นมุ้งเป็น PE โพลีเอทิลีนเหนียวสุดในตลาดคือเป็นเกรดแผ่นผ้ามุ้งที่ top ที่สุดเนี่ยดูผมขยำนะครับเราสามารถเช็ดทำความสะอาดโดยมันไม่ยุบไม่ยวบไปเลยเห็นไหมครับมันกลับมาคืนรูปปกติแล้วก็เวลาเก็บ สนิทรางสูงจากพื้นขึ้นมาแค่เซนเดียวนะครับนี่ ดูความแข็งแรงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนรับแขกเดินไล่เข้ามาตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งบานตรงนี้ไม่ได้ติดถึงฝ้าเพราะลูกค้าน่าจะมีการติดแอร์นะครับตรงนี้เลยเป็นลักษณะของม่านลอนล็อกผ้าเทปทึบโป่งเหมือนโซนรับแขกเช่นกันวางโต๊ะทานข้าวตรงนี้ตรงนี้มีแอร์นะครับลดระยะลงมาจากฝ้า 40-50 เซนสวยๆเช่นกันชั้น1โถงทั้งหมดมีผ้าม่านจัดเต็มทึบโป่งอยู่3ชุดแต่ไฮไลท์ที่เราไม่ได้พูดกันบ่อยนักในการทำรีวิวอีกหนึ่งกลุ่มสินค้าที่เรามีผมจัดกลุ่มไว้ในกลุ่มประเภทผ้าม่านและหลังนี้มีติดตั้งด้วยรีวิวสักหน่อยนั่นก็คือฉากกั้นห้องนั่นเองครับนี่หรือบางคนเรียกฉากกั้นแอร์นะครับเป็น item ที่เหมาะกับการนำมากั้นโซนแบบกึ่งถาวรไม่ถึงกับขั้นถาวรถ้าถาวรเนี่ยผมจะตีเป็นพวกผนังเบาก่ออิฐฉาบปูนหรืองานกระจกอลูมิเนียมพวกนี้จะเป็นถาวรแต่ตัวนี้มันจะเป็นกึ่งถาวรเรายืดหยุ่นวันหนึ่ง 2-3 ปีใช้งานไปเราอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมเรารื้อถอดได้นะครับตัวนี้ลักษณะของการใช้งานเป็นแบบเปิดกลางนะครับลูกค้ามี2ชุดอันนี้ชุดแรกก่อนนะที่ผมรีวิวลูกค้าจะทำเป็นแบบเปิดกลางลักษณะการพับของเขาจะเป็นคล้ายๆเฟียมคือพับพับพับเก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะฮะพับเก็บอย่างนี้เลยนะครับสีสันของตัวเขาเนี่ยมีให้เลือกอยู่หลายเฉดนะไม่ว่าจะเป็นขาวครีมน้ำตาลนี่น้ำตาลตัวนี้น้ำตาลช็อกโกแลตเป็นลายไม้มี texture ลายไม้ด้วยนะครับและ item ที่สำคัญของงานชุดนี้คือลูกค้าเลือกที่จะใส่เป็นแผ่นอะคริลิกใสยาวถึงพื้นครับมันจะเว้นระยะบนและล่างไว้20 เซนบน20ล่าง20เพื่อให้แข็งแรงนะครับแต่ตัวอะคริลิกเนี่ยลูกค้าเลือกยาวแต่นอกจากอะคริลิกใสยาวแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถเจาะเป็นช่องได้อีกนะบางคนขอแค่ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องแจ้งได้มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์หรือบางคนไม่อยากมองทะลุจะเลือกเป็นฉากกั้นห้องทึบไปเลยมองไม่เห็นกัน2ฝั่งก็ได้ยืดหยุ่นใช้งานได้เยอะวัตถุประสงค์ของเขาใช้ทั้งกั้นโซนและกั้นห้องรวมถึงกั้นแอร์เพราะลูกค้าติดแอร์ตรงนี้มีการต่อเติมครัวหลังบ้านไว้ไม่อยากให้แอร์ไหลเข้ามาไหลออกไปนะฮะช่วยประหยัดไฟได้และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ช่วง summer ช่วงหน้าร้อนเนี่ยขายดีมากลูกค้าหลายๆคนเอาไปกั้นแอร์เพื่อให้แอร์ฉ่ำๆกันเยอะมากนะฮะก็เป็นอีก item หนึ่งนะครับในส่วนของฉากกั้นแอร์นี่ปิดก็มีแม่เหล็กสนิทเลยนะครับอีกชุดหนึ่งลูกค้ามี2ชุดครับในส่วนของฉากอันนี้เป็นโซนระหว่างห้องรับแขกขึ้นบันไดไปชั้น2นี่ อันนี้เมื่อสักครู่เห็นไหมครับว่าแบ่งกลางแต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นการพับเก็บฝั่งเดียวสามารถเลือกได้อีกเช่นกันนะฮะยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆอันนี้กั้นระหว่างบันไดขึ้นชั้น2เพราะว่าแอร์จะอยู่บริเวณนี้ถ้าไม่มีตัวนี้กั้นแอร์อาจจะไหลขึ้นไปถึงเกือบชั้น2ก็เปลืองไฟพอสมควรแล้วก็จะเย็นช้าหน่อยยิ่งหน้าร้อนแบบนี้เราก็อยากให้แอร์เย็นเร็วๆฉ่ำๆถูกไหมฮะอันนี้ก็มากับชุดอะคริลิกใส ยาวอีกเช่นกันนะครับเหลือบนเหลือล่างไว้อย่างละประมาณ20 เซนนะฮะเนี่ยมองทะลุเห็นกันได้2ฝั่งนะครับอันนี้ก็เป็นฉากกั้นอีก1ชุดเราขึ้นไปดูชั้น2กันบ้างว่าไอเดียการตกแต่งผ้าม่านชั้น2ของคุณลูกค้าเป็นยังไงขึ้นเลยปะ โอเคครับก็ขึ้นมาถึงชั้น2นะฮะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวเพราะฉะนั้นบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่ก็จะพบกับเจ้าโถงบันไดสูงๆแบบนี้ซะเยอะเลยและหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่โถงบันไดสูงกว่า4 เมตรเพราะฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ครับที่การตกแต่งผ้าม่านจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นทีไรก็ว้าวแล้วสวยทุกครั้งนะครับการตกแต่งตัวนี้คือระยะกว้างเต็มผนังสูงฝ้าถึงพื้นและที่สำคัญลูกค้าไม่ได้เน้นใช้งานเน้นตกแต่งเราจึงล็อกหัวด้านบนให้ slope สวยๆแบบนี้เลยนี่นะฮะแต่การใช้งานจริงๆก็ไม่ยากครับถ้าอยากปิดเราก็แค่ปล่อยสายคล้องด้านข้างมันก็จะวิ่งมาหากันโดยอัตโนมัติเวลาจะรวบเก็บก็จับลอนซะหน่อยแล้วก็คล้องแค่นั้นเองส่วนใหญ่ถ้าไม่กว้างเกินไปช่างก็มักจะล็อกหัวผ้าม่านให้มัน slope สวยๆตกแต่งบ้านได้ลงตัวมากนะฮะสำหรับโถงบันไดแบบนี้นะฮะด้านบนเนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้องนอนห้องนอนเล็ก2ห้องและห้องนอนใหญ่นะครับ2ห้องนอนเล็กการตกแต่งหน้าต่างจะเป็นบานเล็กลูกค้าเลยใช้เป็นม่านพับทั้ง2ห้องแล้วก็ชั้นบนเนี่ยทั้ง3ห้องสีสันผ้าม่านจะเปลี่ยนไปจากชั้น1ที่เป็นสีเทาละจะเป็นออกน้ำตาลเบจๆนะฮะผ้าไม่มีความเงาเป็นผ้าเนื้อ matte เนื้อด้านเรียบหรูดูดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่กันว่าไอเดียเป็นยังไงโอเคครับเข้ามาถึงห้องนอนใหญ่แล้วหลักๆก็จะมีประตูออกระเบียงและหน้าต่างนะครับซึ่ง plan ลูกค้าคือต้องการจะติดแอร์เพราะฉะนั้นบานนี้จึงลดระยะลงมาเพื่อให้อยู่ใต้แอร์และบานนี้ไหนๆตรงนี้ลดลงมาแล้วก็เลยอยากให้มันเท่ากันลอนเทปนะฮะสีผ้าม่านชั้น2อย่างที่บอกก็เป็นน้ำตาลเบจคือเจ้าตัวนี้เนื้อ matte ด้านๆไม่มีความเงาแล้วก็เนื้อนุ่มมากนะครับเวลาเป็นลอนเทปเนี่ยดูสิเขาทิ้งลอนสวยมากนะฮะนี่ช่างเพิ่งรีดเสร็จกลับไปเมื่อสักครู่เลยนะฮะวันนี้เป็นวันที่เรามาติดตั้งเพิ่งรีดส่งงานเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยลอนเรียงเป๊ะสวยๆแบบนี้เลยสำหรับลอนผ้าเทปนะครับทั้งทึบและโปร่งนั่นเองนะฮะจบเรียบร้อยสำหรับการรีวิวบ้านเดี่ยวหลังนี้รุ่งอรุณเพลสงาน renovate นะฮะและผ้าม่านเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย renovate ตกแต่งให้บ้านหลังนี้ดูสวยงามมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งนะครับเป็นบ้านใหม่เอี่ยมขึ้นมาเลยนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะครับกรุงเทพปริมณฑลเรามีบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทุกประเภทที่เรามีบริการเลยนะครับและในส่วนคลิปแบบนี้นะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งดูกันแบบจุใจจัดเต็ม7นาที10นาทีบวกๆนะฮะกด Subscribe ไว้นะครับกับช่อง YouTube ของทางเรา PS Decor Official นะฮะและเรายังมีคลิปสั้นให้ดูกันเพลินๆด้วยทั้งในช่อง TikTok และช่อง Shorts ของ YouTube Shorts จะเป็นฟังก์ชันอยู่ใน YouTube เช่นกันมีคลิปสั้นลงไว้เยอะแยะมากมายหลากหลายสินค้า ที่เรามีให้บริการเลยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งเช่นเคยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ